ยังอยู่กันที่บรรยากาศรดน้ำดำหัวขอพรผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดราชบุรีนะคะ ไปต่อกันที่สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดราชบุรีก็เช่นกันนะคะ บรรดาข้าราชการและลูกจ้างของสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดราชบุรี ก็ได้ทำพิธีรดน้ำดำหัวขอพรจากอุตสาหกรรมจังหวัดราชบุรีนายสุรพลชามาศเนื่องในวันเทศกาลสงกรานต์ค่ะ ที่สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดราชบุรีนะคะพนักงานข้าราชการลูกจ้างสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดราชบุรีทำพิธีรดน้ำดำหัวขอพรจากนายสุรพลชามาศอุตสาหกรรมจังหวัดราชบุรี เนื่องในเทศกาลวันสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความชื่นมื่นค่ะ